วลานี้นะคะออร่ามาเต็มอ่ะทุกคน เพราะว่าเป็นเดอะสตาร์เนาะ คือตอนนี้ไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่ในหน่วยงานองค์กรอันไหนก็แล้วแต่นะคะ หรือยิ่งถ้าคุณทำงานอยู่ในสื่อโซเชียลออนไลน์เนาะ คุณเป็นที่จับตามองเป็นอย่างยิ่งเลยนั่นเอง ด้วยว่า เขามาดูช่องคุณนะคะ เขาเห็นความรู้ความสามารถ เขาเห็นทักษะ หรือเขาเห็นไอเดียอะไรต่างๆที่คุณได้ เสิร์ฟลงไปในคอนเทนต์ต่างๆที่มันอยู่ในช่องของคุณนะคะ เพราะว่าคุณมีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์ที่มันไม่เหมือนใครอ่ะ และมันทำให้ช่องของคุณหรือมันทำให้ตัวตนของคุณน่ะดูน่าติดตาม และในเวลานี้ดูมีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหาด้วยนั่นเองนะคะและความที่มีออร่าพุ่งแบบนี้มันแน่นอนอยู่แล้ว มันมีกลุ่มคนหรือมีคนบางคนที่แอบอิจฉาริษยาอยู่ แอบมาส่องมาดู แล้วก็มีความอิจฉาริษยา อยากจะใส่ร้าย อยากจะ discredit เป็นไปได้หมดเลยนั่นเอง หรือในก่อนหน้านี้ก่อนที่คุณจะมามีพลังงานเป็นแสงสว่างเป็นเดอะสตาร์ได้เช่นนี้นะคะ คุณเจอเหตุการณ์เหล่านั้นมาหมดแล้ว ถูกคนที่รักเคารพ หรือเชื่อมั่นเชื่อถือเชื่อใจนะคะ ถูกเขาหักหลัง ถูกทรยศคดโกง ถูกทำอะไรที่ มันเป็นการบั่นทอนจิตวิญญาณของคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะ แต่คุณผ่านจุดๆนั้นมาได้แล้ว โดยคุณได้อโหสิกรรม ได้ให้อภัย ได้ปลดปล่อย ปล่อยวางพลังงานลบๆ พลังงานมืดดำเหล่านั้นไปหมดแล้วนั่นเอง คุณจึงมาเจิดจรัสในวันเวลานี้นั่นเอง และไพ่ Wheel of Fortune มานะคะ เป็นการบอกเลยว่าใครก็ตามนะคะ ที่ทำเรื่องเลวร้ายกับคุณทั้งหมดนะคะ เขาจะได้รับสิ่งเหล่านั้นกลับไปหลายเท่าด้วย เพราะถ้าหากว่าตัวของคุณนั้นเป็นผู้ประพฤติดีปฏิบัติดี อยู่ในศีลในธรรม อยู่ในจารีตประเพณีมาโดยตลอด คนไหนหรือกลุ่มคนใดก็ตาม ที่เคยทำไม่ดีกับคุณ หรือแม้แต่การส่ง Black Magic ส่งเรื่องราวพลังงานลบๆต่างๆมาให้คุณนะคะ คุณไสยมนต์ดำอะไรต่างๆก็ตามในเวลานี้มันจะ ตีกลับไปที่กลุ่มคนคนนั้นหรือผู้คนคนนั้น ด้วยหลายเท่าเลยนั่นเองนะคะ ในเวลานี้คุณจึงรับพลังงานของความมีออร่าพุ่งนี้กันไปได้เลยนะคะ Healing Mind by Kero สวัสดีค่ะ